ใส่หมวกใส่หมวก
อ่ะอ่ะไม่ใส่ให้อ่ะ ใส่หมวกใส่หมวก อ่ะขับรถใส่หมวกอ่ะขับรถใส่หมวก
อ่ะขับรถด้วยขับรถด้วย ขับรถต้องใส่หมวกอ่ะขับรถหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมวกผิดลูก
อ่ะขับรถขับรถ
ปลอดภัยไหม ขับรถต้องใส่หมวกอะคะ เก่ง ใส่หมวก
ครับ
อืม
มาชุดบมือ
หมวกไว้พอดี หมวกใส่ยาก
มาแล้วมานอนแล้ว
อ่ะพอละ
มานอนแล้วนะ
อ่านนิทานให้ย่าฟัง